สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับที่สระแก้วเหมือนเดิมนะ ก็วันนี้ วันนี้ก็ ลงงานคันใหม่แล้วเป็นเจ้า เอ่อ s เจ็ดร้อย นะ s เจ็ดร้อย นะ ที่เดิมเพิ่มเติมแค่คันใหม่นะครับ ที่สระแก้วอำเภอเมืองนะ ก็แดดเหมือนเดิมแดดร้อนมากเลย แดดร้อนมากเลยนะ ก็วันนี้วันที่ยี่สิบห้าน่าจะใช่นะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้า วันศุกร์ศุกร์ที่ยี่สิบห้านะ ก็ลงงานคันใหม่แล้ววันนี้ ได้รื้อหัวเครื่องเกียร์ออกไปแล้วเป็นเจ้าสิงห์ไฮเทคนะเดี๋ยวพาไปดู นี่นะ อันนี้เป็นเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยนะ ก็ เดี๋ยวจะทำ รถเดิมเป็นสิงห์ไฮเทค นี่รถเดิมจอดอยู่นี่แล้ว นี่นะรื้อหัวเครื่องออกไปแล้วเครื่องเป็น สอง เค นี่ เครื่องเป็น สอง เค เครื่องเกียร์รื้อออกหมดนะเดี๋ยวจะรื้อคันหน้าออกแล้ว ก็ เครื่องหัวเกียร์เขาขายหมดเรียบร้อยนะเครื่องหัวเกียร์ขายหมดเรียบร้อย นี่ นี่หัวสิงห์ไฮเทคที่รื้อออกนะ ผมไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะไม่ทำคลิปให้ดู นะครับ รื้อออกลงเรียบร้อย ที่สระแก้วนะครับที่สระแก้ว อำเภอเมืองนะ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นเจ้าเจ็ดร้อย อ่าตัวนี้ใส่เครื่องเป็น เอ โอ เก้า ซี เอ โอ เก้า ซี นะครับ เป็น เอ โอ เก้า ซี เป็นเอ่อเจ็ดเกียร์ธรรมดา เจ็ดเกียร์เดินหน้านะ เครื่องคุมผ้าอยู่นู่นแล้ว เมื่อวานมีแต่งานรื้ออย่างเดียวนะรื้ออย่างเดียวนะครับ นี่กำลังเข็น คันหน้ากันออกมาคันเก่า คันใหม่ก็อยู่นี่ใส่ล้อไว้แล้ว นี่นะ นี่คันหน้าที่จะใส่ กับเจ้าหัวใหม่ไปนะ ที่เดิมนะที่เดียวกันนะนี่ เจ้าหัวสามร้อยก็จอดอยู่นี่ นี่นะ รถเดิมเป็นล็อกกี้ที่เดิมที่เดียวกัน ก็เดี๋ยวเสร็จนี้แล้วก็จะเข้าเอ่อ <coughs> กิ่งแก้วนะกิ่งแก้ว เสร็จนี้แล้วนะคันนี้นะ ก็จะเข้ากิ่งแก้วไม่น่าจะเกินวันวันอาทิตย์วันจันทร์นี้หรอกน่าจะเสร็จนะ เข้ากิ่งแก้วนะแถวแถวกิ่งแก้วนะครับ กิ่งแก้ว แล้วก็ <coughs> กิ่งแก้วเสร็จแล้วผมจะขึ้นอ่าลำปางนะ ลำปางแล้วแล้วก็ไล่ลงมากำแพงเพชรแล้วก็สองพี่น้อง นะ สุพรรณบุรีสองพี่น้องแล้วกัน นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมเลยนะฮะ รอชมนะครับ ก็วันนี้ แต่คันนี้ได้ถ่างคัสซีแน่นอน ถ่างกองกว้างนะ คัสซีกองกว้างมันอยู่แปดสิบเจ็ดตัวนี้นะแปดสิบเจ็ดต้องถ่างให้ได้เก้าสิบห้าเพราะว่าใส่ซีรีส์ s700 นะครับ เครื่องเป็น เอ โอ เก้า ซี นะ เครื่อง นี่นะ เป็น เอ โอ เก้า ซี คุมผ้าไว้แล้ว
เอาไปเลยตัดให้หมด
เอ ศูนย์ เก้า ซี ก็เดี๋ยวรอชมนะรอชมคันนี้ว่าจะจบกี่วัน แต่ผมก็ไม่น่าว่าจะเกินวันจันทร์วันจันทร์นี้นะวันจันทร์ วันอังคารนี้แหละ นะครับ เสร็จแล้วก็จะไปกิ่งแก้วนะ กิ่งแก้วเสร็จก็จะขึ้นลำปางเลยลำปางกำแพงเพชร แล้วก็สุพรรณบุรีอะอำเภอสองพี่น้องนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม